ไปเที่ยวบางแสนมาก็หลายที่แต่เพิ่งรู้ว่ามีร้านพิซซ่าอร่อยแบบนี้เปิดอยู่ นี่คือร้าน Of Course Style ร้านอาหารอิตาเลียนลับๆตั้งอยู่ถนนเนตรดีพิกัดหลังมอบูรพาค่ะ
ร้าน
บรรยากาศภายในร้านตกแต่งได้น่ารักมาก เมนูไฮไลท์ที่นี่คือพิซซ่านาโปลีแท้ๆต้นตำรับแบบอิตาเลียน และอบด้วยฟืนไม้โอ๊กหนึ่งเดียวในไทย ที่อุณหภูมิ
ไทย
ห้าร้อย องศาเพียง หกสิบ วินาที พิซซ่าบางนุ่มหนึบหนับขอบพองฟูเป็นโพรงตามแบบฉบับพิซซ่านาโปลีแท้ๆหอมกลิ่นลมควันฟืนไม้โอ๊กมากๆค่ะ
แท้
หน้าที่เราสั่งมาคือ Parma ham นะคะ รสชาติดีมากเลย ต่อมาเป็นเมนูลาซานญ่าสูตรพิเศษฉบับ Of Course Style หอมฉ่ำละมุนชีสยืดๆเนื้อแน่นๆ และอีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้ จัดเสิร์ฟมาแบบหรูหรา นี่คือ Tagliata di Manzo สเต็กต้นตำรับแบบอิตาลี ที่ใช้เนื้อ Black Angus เกรดพรีเมียมระดับโลก ย่างลมควันด้วยฟืนไม้โอ๊กเนื้อจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ มีความนุ่มจุยซี่ ที่เป็นความนุ่มจากตัวเนื้อไม่ใช่จากไขมัน กัดเบาๆก็ขาดเลย นอกจากนี้ยังมีคาเปเซ่สลัดอีกด้วยนะคะ เมนูคลาสสิกจากอิตาลีที่มีมะเขือเทศเชอร์รี่โหระพาทานคู่กับ giant burrata ไซส์ใหญ่จุใจ หอมฉ่ำสดชื่นเลย ปิดท้ายด้วยพานาคอตต้านะคะ ที่ร้านใช้น้ำตาลจากอิตาลีครีมนมแท้จากออสเตรเลีย หอมกลิ่นนมนวลละมุน ตัดด้วยเปรี้ยวหวานจากสตรอเบอรี่คือดีเลยค่ะ นี่คือร้านอาหารอิตาเลียนที่ใช้วัตถุดิบจากอิตาลีแท้ๆเลยนะคะ รู้สึกเลยว่าเจ้าของร้านทำอาหารออกมาด้วยความรักความตั้งใจใจในทุกขั้นตอน
ใจ
เพื่อให้ลูกค้าได้ลิ้มลองรสชาติอาหารที่ดั้งเดิม
ตอน
เหมือนได้ไปทานที่อิตาลีแน่นอน ใครไปบางแสนแนะนำต้องไม่พลาดเลยนะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่มค่ะแนะนำให้จองไปก่อนนะคะ
ค่ะ
อยากให้ไปลองกันค่ะร้านนี้อร่อยจริงๆ